พาณิชย์เปิดใหญ่มหกรรมทรัพย์สินทางปัญญา IP Fair สองพันยี่สิบสี่ รวบสุดยอดนวัตกรรมชั้นนำ เจาะลึกการตลาดไอเดียต่อยอดธุรกิจด้วยทรัพย์สินทางปัญญา พาณิชย์เปิดงานมหกรรมทรัพย์สินทางปัญญา IP Fair สองพันยี่สิบสี่ The X Power สุดยอดความคิด นำเศรษฐกิจด้วยทรัพย์สินทางปัญญา อย่างยิ่งใหญ่ นำสุดยอดผลงานนวัตกรรมจากองค์กรชั้นนำทั่วประเทศไทย จับคู่ธุรกิจ และบริการ ให้คำปรึกษาด้านทรัพย์สินทางปัญญาครบวงจร มุ่งสร้างโอกาสทางการค้า เพิ่มมูลค่าธุรกิจด้วยทรัพย์สินทางปัญญา จัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบหกถึงสิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ศูนย์สินค้าสามย่านมิตรทาวน์ ชั้น ห้า และชั้น G
กรมทรัพย์สินทางปัญญาครับก็จัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบหก ถึง สิบแปด สิงหาคม จริงๆแล้วงานนี้เป็นงานที่เกี่ยวกับการนำสินค้าที่มีความคิดสร้างสรรค์ องค์ความรู้และนวัตกรรมมาเพื่อให้กับประชาชนผู้ประกอบการนิสิตนักศึกษามาดูว่าการที่เราจะทำธุรกิจค้าขายเนี่ยมันต้องมีการความคิดสร้างสรรค์ มีนวัตกรรม มีการสร้างแบรนด์เป็นของตัวเอง เพื่อเป็นการสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับสินค้าตัวเองครับ
จากที่ท่านได้เดินชมเป็นยังไงบ้างคะสำหรับวันนี้ที่แบบว่าได้นำมาจัดแสดงกัน
จากที่ได้เดินชมเนี่ยก็จะเห็นว่าประเทศไทยเราเนี่ยไม่ได้มีอะไรเป็นรองประเทศอื่นในโลกนี้เลย เรามีไม่ว่าจะเป็นเรื่องนวัตกรรมทางด้านอาหารนะครับ ทางด้านเทคโนโลยี เราได้มีพันธมิตรไม่ว่าจะเป็นปตทไม่ว่าจะเป็น เอส ซี จี ทางมหาวิทยาลัยนะส่วนใหญ่มหาวิทยาลัยก็จะเป็นเรื่องส่วนใหญ่เกี่ยวกับเรื่องการนวัตกรรมเกี่ยวกับสุขภาพนะครับ เป็นการที่ผ่านมาจะเป็นการเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นการค้นพบอาหารที่เกี่ยวกับชะลอวัย anti aging แต่ขณะนี้เนี่ยมันมันไปมากกว่าการ anti aging แล้ว มันเป็นเขาเรียกว่ามีนวัตกรรมที่แบบทานเข้าไปเพื่อซ่อมแซม ส่วนเขาเรียกเซลล์ในร่างกาย เป็นการย้อนวัยไปแล้วนะครับและในรายละเอียดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่อง เอส ซี จี หรือปตทเนี่ยเดี๋ยวจะให้เขาอธิบายเพิ่มในส่วนของนวัตกรรมที่ทาง เขาเรียกว่า บริษัทเอกชนของไทยที่เป็นชั้นนำของประเทศเนี่ยเขาจะอธิบายในรายละเอียดได้เยอะขอบคุณครับ อยากจะฝากเชิญชวนทางทั้ง ประชาชนผู้ประกอบการนิสิตนักศึกษานะครับ หรือว่าเด็กๆเยาวชนเนี่ยมาดูว่า วิธีการที่จะขับเคลื่อนประเทศเนี่ยหรือว่าวิธีการที่ประเทศไทย จะไปสู่ก้าวข้ามกับดักประเทศที่มีรายได้ปานกลาง การจะทำให้คุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ของคนดีขึ้นเนี่ยให้มาดูที่งานนี้เราจะเห็นว่านวัตกรรมต่างๆ ที่เป็นมากกว่าที่เราคิดนะครับ ไม่เป็นมากกว่าแค่ ข้าวเป็นมากกว่าสินค้าเผือกอะไรอย่างต่างๆเนี่ยเขาประดิษฐ์ไปจนกระทั่งทำให้มูลค่าเพิ่มขึ้นอย่าง เขาเรียกว่า อย่างมหาศาลจนเราคิดไม่ถึงขอบคุณครับ
นะครับ ก็ทาง เอส ซี จี นะครับ ก็วันนี้ได้มีส่วนร่วมในงานนะครับ ก็สิ่งที่เรานำมาจัดแสดงก็จะเป็น นวัตกรรมของเรานะครับ วันนี้ไฮไลท์ของเราก็คือการนำ อวนนะประมงที่ใช้แล้วนะที่หมดสภาพ กลับมา upcycling นะเป็น วัสดุทดแทนนะครับ Marine Material แล้วก็ใช้ไปทำเสื้อทำหมวกทำกระเป๋านะครับ แล้วก็จะมีนวัตกรรมอื่นๆ ที่เป็นเกี่ยวกับเรื่อง packaging นะที่รีไซเคิลกลับมากับ กระเบื้องลายต่างๆ ที่เป็นการใช้ ครีเอทีฟครับ ก็ เชิญชมในงานได้ครับ
ในในส่วนของปตทเองนะครับ วันนี้เราก็ มีนวัตกรรมนะครับที่ผ่านการจดทรัพย์สินทางปัญญาหลาย ๆ นวัตกรรมนะครับ ทั้งนวัตกรรมที่เราทำในในเชิงของไฮโดรคาร์บอนนะครับ ตัวที่เป็นการ ทำในเรื่องของ อี วี Charger นะครับ ตัวที่เป็นเรื่องของ วัสดุปิดแผลนะครับ รวมทั้ง นวัตกรรมที่บริษัทในในกลุ่มปตทดำเนินการด้วยนะครับ เรามีหลากหลายมากนะครับ วันนี้ถ้าสนใจสาสามารถเชิญชมในบูธของปตทได้นะครับ ขอบคุณมากครับ
ครับ